สวัสดีค่ะวันนี้มาอัปเดตบอนสียามเย็นนะคะนี่ ช่วงนี้บอนสีก็จะสวยนิดนึงเพราะว่าก่อนหน้านี้ฝนตกนะคะ นี่ค่ะเขาก็เริ่มที่ทิ้งใบไปนะคะก็เริ่มจะแทงหลอดออกมานะคะสีเริ่มสวยงามแบบนี้นะคะ บางพันธุ์บางต้นนะ ทิ้งใบไปนะคะลงหัวนานมากเดือน2เดือนยังไม่ขึ้นเลยนะคะแต่ว่าพอได้ฝนไปก็เริ่มจะแตกขึ้นมาใหม่แล้วนะคะอันนี้จะเป็นลูกไม้ป่าก้านดำนะคะ ก้านเขาจะยาวนะคะ สีสวยดีค่ะกัดสีก็จะออกเป็นกระดูกสี บานเย็นนะคะแล้วก็มีขาวมีเขียวแซมแบบนี้นะคะส่วนอันนี้เป็นพระนครค่ะ ต้นนี้ใบฮับๆแบบนี้นะคะคล้ายๆมัคควานเขาก็คือตัวแผงของมัคควานนะคะเป็นพรหมฤาษีค่ะอันนี้เป็นสักกานิมิตนะคะก็ เป็นตัวแผงของมัคควานรังสรรค์เหมือนกันนะคะ ชมสีสวยๆนะคะแล้วทำให้เราสดชื่น ตัวนี้เป็น นะ น่าจะเป็นผู้เฒ่าเฝ้าเรือนนะคะ ผู้เฒ่าเฝ้าเรือนกับ หนุมานออกศึกจะคล้ายๆกันเลยนะคะบางที ยังแยกไม่ออกเลย <laughs> ต้องดูป้ายอันนี้เป็นลูกไม้ค่ะ สวยเป็นลูกไม้แบบเปิดเขียวนะคะจุดแดง ส่วนอันนี้ เป็นยักษ์ลนพักยักษ์ลนพัดนะคะ ก็อันตัวนี้ก็เดี๋ยวก็ทิ้งใบเดี๋ยวก็ลงหัวนะคะ ผุบๆโผล่ๆอยู่หลายรอบแล้วนะคะนี่ตอนนี้หัวน่าจะใหญ่แล้วแหละใบใหญ่มากเลย อันนี้เป็น นิยมไทยเดี๋ยวดูก่อนนะเป็นนิยมไทยหรือไทยนิยม เขาจะมีสองชื่ออันนี้น่าจะเป็น นิยมไทยส่วนต้นนี้จะเป็นไก่เศรษฐีนะคะ อันนี้แบบว่าโอ้โหมาแบบก้านยาวมาเลยนะคะ ต้นนี้หนุมานออกศึกนะคะ นี่เป็นนางไหมเขียวค่ะนี่เขาจะไม่มีป้าย ไม่รู้ว่าชื่อจริงๆเขาชื่ออะไรนะคะก็จะเรียกว่านางไหมเขียวเพราะว่าเหมือนนางไหมเลยแต่ไม่มีป้ายแดง เป็นฮองเฮานะคะฮองเฮา อันนี้เป็น พญาพันวังค่ะ ส่วนอันนี้ ตรงนี้เป็นศิลานักปราชญ์นะคะ อันนี้นพเก้าไม่ด่างก็สวยนะคะเนี่ยพอหัวใหญ่ๆแล้วใบสวยมากเลยค่ะ สะดือเขาจะออกแดงกระจายออกมานะคะ อันเดียวกันนะคะ ก็จะเป็นวัวแดงนะคะส่วนต้นนี้น่าจะเป็นผีเสื้อสมุทร ส่วนต้นนี้จะเป็นไก่แก้วตาเสือค่ะ สีแดงเขาจะแบบว่ากัดแบบเป็นสีลึกๆนะคะนี่ค่ะ ต้นนี้นะคะก็จะเป็นลูกไม้ค่ะอันนี้จะผสมขึ้นมาเองนะคะ ต้องรอหัวใหญ่ๆเนี่ยค่ะเขาก็เริ่มสวยแล้วต้นนี้ก็ลูกไม้เช่นเดียวกันนะคะส่วนอันนี้นะคะ เป็น หงเหินนะคะ เนี่ยค่ะลงหัวไปนะคะเพิ่งแทงมาใหม่เหมือนกันนะคะหงเหินส่วนอันนี้เป็นง้าวสุรเสนค่ะ ไม่ใช่สุรเสนนะคะอันนี้เป็นง้าวสุรเสนใบจะยาวก้านดำนะคะนี่ต้นสูงมากเลยค่ะ เพิ่งแทงมาใหม่เหมือนกันนะคะ ช่วงนั้นร้อนจัดๆนี่ทิ้งใบหมดเลย อันนี้เป็นฟลอริดามูนไลท์นะคะ เลี้ยงมาประมาณ2 ปีแล้วแต่ว่ายังไม่ได้มีหน่อไม่มีอะไรเลยนะคะมีต้นเดียวๆแบบนี้ นี่อันนี้ก็สวย เป็น มิ่งมงคลนะคะได้มาในนามมิ่งมงคล ต้นนี้ก็เป็นอีกหนึ่งต้นนะคะขอเรียกในนามลูกไม้แล้วกันไม่รู้ว่าจำชื่อไม่ได้นะคะนี้ออกจะเป็นแดงๆอมน้ำตาลนะคะ ตอนนี้นะคะก็กำลังที่จะเอาแบบบอนสีหลายๆสายพันธุ์มารวมไว้ในกระมังนะคะดูมันสวยนะนี่ มีหลายสายพันธุ์นะคะนี่กำลังแทงมาใหม่เยอะเลยนะคะนี่ จะใส่รวมๆไว้จะได้หลายๆสีนะคะ เพื่อนๆลองไปทำตามดูนะคะใส่กระมังสวยดี นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นพรพระร่วงนะคะ พรพระร่วงก็จะมี จุดๆชมพูนะคะ พามาดูหลังบ้านบ้างตอนนี้แบบ ชำใส่ถุงไว้เยอะเลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆท่านใดชอบนะมีแบ่งปันนะคะกดติดตามไว้ได้เลยเดี๋ยวคลิปหน้ามาแบ่งปันวันนี้ก็พาไปดูบอนสวยๆกันก่อนนะคะ ช่วงนี้อาจจะใบยังไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่อันนี้จะเป็นวานอนเทพนะคะเป็นไม้ใบยาวที่บ้านเนี่ยชอบมากๆเลยไม้ใบยาวอันนี้เป็น คุรุเทพบุตรใช่ไหมเอ่ยแต่จดไว้ในนามคุรุเทพบุตรนะคะแต่ว่าถ้าผิดก็ขออภัยด้วยนะคะ เจ้าปอกแก้วนะคะ เยอะเลย เริ่มเอาออกจากถุงแล้วนะนี่มีเพื่อนๆท่านใดสนใจไหมเข้มๆแบบนี้อุ้ยใบยาวมากเลยอันนี้ นี่ค่ะ สนใจต้นไหนลองแคปมาทักกันได้นะคะหรือโทรสอบถามได้เลยที่เบอร์ 0818086229 จ้า นี่ต้นนี้ชื่อว่า เทพวารีนะคะมีอยู่2ต้นแต่ว่าจะแบ่ง1ต้นนะคะอุ้ยสวยมากสี น่ารักใบแบบ แปลกดีนะคะ คล้ายๆทรงรูปหัวใจ นี่ค่ะ สวยนะคะ เลี้ยงบอนสีเนี่ยทำให้ไม่ค่อยเบื่อนะคะเวลาว่างๆเนี่ยเราก็จะมาเปลี่ยนดินกันบ้างเด็ดใบที่เขาแบบเหี่ยวๆออกบ้างนะคะเพลินดี อันนี้เป็นปีกกินนารีค่ะ ต้นนี้เป็นชื่ออะไรเนาะเดี๋ยวต้องดูก่อนอุ้ยป้ายหายไปแล้วอ่ะ มันเป็นป้ายหายอะลืมชื่อ เขามีชื่อนะคะแต่ว่าป้ายหาย นี่ค่ะ ช่วงร้อนจัดๆนะคะเขาก็จะมีทิ้งใบเยอะเลยนะคะแล้วก็ลงหัวเนาะแต่ว่าไม่ต้องห่วงนะเพื่อนๆมือใหม่ถ้าแบบเขาลงหัวไปนานๆเนี่ย ก็ อย่าให้ดินแฉะมากนะคะ เดี๋ยวเขาก็แทงมาใหม่แล้วคราวนี้ก็จะใหญ่กว่าเดิมนะคะใบใหญ่กว่าเดิมแล้วก็สวยมากเลยงั้นเดี๋ยวคลิปนี้นะคะก็จบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วเดี๋ยว นะคะคลิปหน้าจะมาลงบอนสีสวยๆให้นะคะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะแล้วก็จะมีอัปเดตการปลูกบ้านสร้างบ้าน บ้านที่ไว้ทำเป็นบ้านสวนด้วยนะคะฝากกดติดตามด้วยนะขอบพระคุณที่รับชมนะคะทุกท่านเลยค่ะ